มีวันพรุ่งนี้กรุณาทราบนะ พระท่านจะ จำพรรษาแล้ววันพรุ่งนี้ปฏิบัติต่อธุดงค์ข้อวัด ข้อบิณฑบาต ท่านเคยรับที่นี่นะนอกเขตนี้แล้วเข้าในกำแพงนี้แล้วก็เป็นอันว่าไม่รับ ทายทาน บิณฑบาตที่ตามมาภายหลังท่านจะรับอยู่ที่เขตกำแพงที่มาตั้งเดิมนี้เท่านี้แหละให้พากันจำเอาไว้ นี่ท่านรับ ธุดงค์ข้อนี้เรียกว่ารับ ที่บิณฑบาตมาได้ เท่านั้นไม่รับสิ่งของที่ติดตามมาภายหลัง ท่านรับนี่ท่านรับเฉพาะนี่นะ นี่แหละท่านรับบิณฑบาตมาถึงนี้ นอกจากนั้นตามมานี่เรียกว่าสิ่งของที่ตามมาทีหลัง ผู้สมาทานธุดงค์ข้อนี้ไม่รับ ขัดกับธุดงค์ข้อนี้ นี่กรุณาทราบเอาไว้ดังที่เคยปฏิบัติมานี่แหละ กำแพงนี้เป็นกำแพงเขตกั้นพระบิณฑบาตมาถึงกำแพงนั้นแล้วท่านก็ปิดฝาบาตรไปเลย ให้พระท่านเข้าใจเอาไว้ตามนี้ สำหรับวันนี้เป็นอย่างนั้นทั้งวัด คือสมาทานกันอย่างนั้นทั้งวัดเลย แล้วก็เริ่มปฏิบัติตั้งแต่วันพรุ่งนี้ บรรดาประชาชนที่จะเอาของมาถวายพระ ธรรมดาธรรมดาในวันพรุ่งนี้ไปไม่ได้สำหรับอาหารนะตอนเช้า ก็จะใส่บาตรท่านจะมารอใส่อยู่นี่เสีย พากันจำทุกคนนั่นนี่นะ พูดนี่พูดเป็นคำสัตย์คำจริงพูดตามแบบฉบับตามหลักวินัย พระท่านจะรับบิณฑบาตได้มาถึงแค่ เนี่ย กำแพงในนี้จึงเป็นจุดดั้งเดิมก็เลยปฏิบัติเป็นอย่างนั้นดั้งเดิมมา พอ เลยกำแพงแล้วท่านปิดฝาบาตรแล้วเข้าอย่างนั้นทุกคนไหนจำไว้ใครจะต้องการใส่บาตรท่านก็ให้มาใส่ที่นอกกำแพงกำแพงในนี้กำแพงนอกนั้นทำทีหลัง ไม่ถือเป็นกฎเกณฑ์ถือนี่เป็นกฎเกณฑ์ก่อน เรื่อยๆไปอย่างนี้ พระนี่ไม่ทราบว่ามีมาจำนวนเท่าไหร่ แล้วมาจำพรรษาที่นี่ปีนี้จำนวนเท่าไหร่เราก็ไม่ทราบ แล้วตามธรรมดาเราก็สั่งไว้ว่าไม่เลย50ว่างั้นนะ มีเขตจำกัดไว้50องค์ ปีนี้จะเท่าไหร่ไม่ทราบ เพราะเรื่องพระวันนี้จะมากตลอดต้องกดเอาไว้กดเอาไว้ ไม่งั้นเลอะเทอะไปหมดนะ นี่วันนี้วันอาสาฬหะ วันรวม เข้าพรรษาวันนี้พอวันพรุ่งนี้พระท่านก็อธิษฐานพรรษา วันพรุ่งนี้ภาคเช้าที่จะควรปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของธุดงค์ เช่นบิณฑบาต มาตอนเช้ารับเฉพาะ ในเขต กำแพงนี้เท่านั้นเข้าไปแล้วไม่รับตั้งแต่เช้าละท่านธุดงค์ข้อนี้มันเกี่ยวกับอาหารบิณฑบาตภาคเช้าท่านก็สมาทานไว้แล้วนั่น พอถึงตอนเช้าก็ ท่านก็จะปฏิบัติตามนั้นให้ทราบเอาไว้อันนี้เป็นข้อแรกในธุดงค์ ที่มีตั้งแต่เช้าไปเลย นอกนั้นก็ มีต่อไป แล้วท่านผู้ใด วันเข้าพรรษาเป็นวัง ที่จะบำเพ็ญสมณธรรมและอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยของพระ พระท่านจึงสมาทานธุดงค์ประชาชนญาติโยมก็หัวใจประสงค์บุญด้วยกัน อย่างไรจะมีขอบเขตบังคับใจของตนเพื่อศีลเพื่อธรรมให้นำไปบังคับนะ ถ้าจะปล่อยลอยๆไปเราจะให้กิเลสมาอวดอ้างว่าเราไม่ใช่พระอย่างนี้นะเราไม่ใช่พระก็คืออะไรมันก็คือกิเลสกิเลสคืออะไรก็คือส้วมคือฐาน ถ้าแปลกว้างๆเลยเราไม่ใช่พระเราคืออะไรเราคือส้วมคือฐานนั่น มันใช้ไม่ได้นะให้มีกฎเกณฑ์ในเข้าพรรษาตั้งแต่เข้าพรรษาไปนี้นะเราจะตั้งสัจจะอธิษฐานอะไรเช่นการใส่บาตรไม่ให้ขาด แม้วันเดียวไม่ให้ขาดจนกระทั่งออกพรรษาไม่ได้มากขอให้ได้ใส่บาตรพระองค์หนึ่งก็เอา ไม่เสียสัจจะของเรา ที่ไปทำบุญตักบาตรทุกวันจนกระทั่งวันออกพรรษา แล้วใครจะตั้งสัจจะรักษาศีล รักษาศีลเราจะรักษา มากเพียงไรศีลแปดศีลห้า มันตั้งแต่บัดนี้จนกระทั่ง ตั้งแต่วันพรุ่งนี้จนกระทั่งออกพรรษาเราจะรักษาศีลของเราเช่นศีลห้าศีลแปด อย่างเคร่งครัดเช่นเดียวกับพระท่านรักษาของท่าน นี่ก็ให้ไปสมาทานในใจของตัวเองตั้งสัจจะอธิษฐานบังคับหัวใจของเราที่ไม่มีฝั่งมีฝาให้มีฝั่งมีฝาด้วย สัจจะความจริงบ้างนะแต่พากันจำเอา แล้วก็ ตั้งแต่นั้นไปแล้วท่าน จะเร่งความเพียรของท่านสำหรับพระไม่ไปที่ไหนแรมวันแรมคืนเว้นแต่ความจำเป็นดังที่กล่าวนี้ท่านมีข้อยกเว้นเอาไว้ ตรงนั้นก็ต่างองค์ต่างภาวนา ไม่มีขอบเขต แล้วพวกญาติโยมจะตั้งสัจจะอธิษฐานข้อใด ทำบุญใส่บาตรไม่ให้ขาดแม้วันเดียวจนกระทั่งถึงออกพรรษาก็ทำ หรือจะสมาทานศีลห้าตลอด พรรษาก็ได้ เราจะตั้งสัจจะข้อใดซึ่งเป็นบุญเป็นกุศลเป็นอัตธรรม ให้นำไปปฏิบัติตนเองเราพูดไว้กลางๆ เพื่อท่านทั้งหลายจะได้ทราบเอาไว้นำไปปฏิบัติต่อตนเองเพื่อเป็นมงคลแก่ตัวของเราในพรรษาหนึ่งหนึ่งไม่ให้ขาดในพรรษานี้เราได้อะไรเป็นหลักใจบ้างนั่น พรรษานี้ได้อะไรบ้างเป็นหลักใจนั่น ให้มีความดีงามเป็นหลักใจหลักใจก็เป็นความอบอุ่นแก่จิตใจของเรา ที่ท่านก็ เลยจับเลยไม่เอาหน้าเอาหลังอะไรเลยเลอะเทอะนะ มนุษย์เรานี่จะดีด้วยศีลด้วยธรรม ไม่ได้ดีด้วยการตกแต่ง แต่งเนื้อแต่งตัว โก้หรูมาอวดกัน ไม่ว่านุ่งไม่ว่าห่มโก้หรูมาอวดกันใช้ไม่ได้ ศีลธรรมนี่โก้หรูอยู่ภายใน สง่างามไม่ผาดโผนโจรทะยานเหมือนกิเลสพาโก้พาเก๋นะกิเลสพาโก้พาเก๋มันเหยียบหัวศาสนาเหยียบหัวพระพุทธเจ้าไป ทำพาโก้นี่โก้สวยงามโก้ชุ่มเย็นถ้ากิเลสพาโก้นี่โก้โลเลโก้ไม่มีฝั่งมีฝาไม่มีหลักมีเกณฑ์ให้พากันจดจำเอาไว้นะ ตั้งใจไปปฏิบัติ พระท่านผู้มุ่งปฏิบัติ มาเพื่ออรรถเพื่อธรรมตั้งแต่วันท่านบวชท่านบังคับท่านมาตั้งแต่วันบวช ไม่คาดเคลื่อนเลยนั่นฟังที่ท่านยังทำได้ ขอบเขตของพระชีวิตของพระอยู่กับธรรมกับวินัย ท่านไม่นอกเหนือจากนั้นไปเลยนี่ท่านอุตส่าห์ แล้วอยู่มาได้บวชมาแล้วอยู่ชีวิตอยู่กับศีลกับธรรมหรือกับธรรมกับวินัย ถ้าไม่อยู่กับปากกับท้องไม่ได้อยู่กับความทะเยอทะยานนะ ท่านอยู่กับศีลกับธรรมพระก็ มีธรรมมีวินัย เป็นเครื่องพาก้าวเดิน เราเป็นฆราวาสก็ขอให้มีธรรมเป็นเครื่องพาดำเนินจะได้มีความอบอุ่น ในเวลาตายไปจิตจะระลึกนะ ถ้าจะยังไม่ตายนี่ก็ต้องคิดทบทวนดูตัวเองถ้ามีความบกพร่องมากจิตใจจะเดือดร้อนนะรีบหาเรื่องอื่นมาคิดกลบไปเพื่อให้ความเดือดร้อนนั้นจางไป มันจางไปชั่วระยะแต่ภายในใจมันเผาอยู่ตลอดเวลา จึงสร้างความดีเอาไว้จะเป็นการสร้างความชุ่มเย็นให้แก่ตัวเอง มันแน่ใจตั้งแต่ <coughs> ยังไม่ตายนะเวลาสร้างเขามากๆแน่ใจ ตั้งแต่ยังไม่ตาย ว่านี่จะนำเรื่องมาท่านให้พูดให้พี่น้องทั้งหลายฟัง ด้วยความแน่ใจว่างั้นเถอะไม่ได้มาอวดนะ ไม่ <coughs> พักอยู่ที่กระหงบนทองออกมาจากภูเขามาพักอยู่ที่นั่น พอดีระยะนั้นนะเป็นโรคอะไรไม่ทราบแต่ไม่ใช่อหิวานะ เป็นโรคอะไร2 วันตาย3 วันตาย <coughs> คนในแถวนั้นบ้าน กระโหมพลทอง ตั้งร้อยร้อยหลังคาเรือน <coughs> ตั้งแต่พอเที่ยงเขาถือกันอย่างนั้นพอเที่ยงผ่านไปแล้วเขาก็เผาศพตอนเช้าเขาส่วนมากเขานิยมเขาไม่นิยมกันเผาศพ พอตอนบ่ายแล้วเขาเริ่มเผาศพถึงค่ำเลย นี่เป็นความนิยมคนทางภาคอีสานมักเป็นอย่างนั้น <coughs> ทีนี้พอเราไปพักอยู่ที่นั่น ลงมาจากภูเขาก็มาพักอยู่ตีนเขา นี่เขาก็ คนตายที่ ว่าป่าช้าก็อยู่ทางเราพักนู่นด้วยนะ แล้วก็นิมนต์ไป <coughs> กุศลามาติกาให้คนตาย ตั้งแต่บ่ายมาแล้วคนนั้นเอากันมาคนนี้เอามาเอาเผาคนนี้เอากุศลธรรมมานี่คล่องปากเลยเข้าใจไหมคล่องยิ่งกว่าปฏิโมกข์ <coughs> สุดท้าย ตั้งแต่เที่ยงไปไม่ได้กลับวัดนะ มีแต่กุศลา นี่กุศลาอันนี้สรุปลงไป ไปนั่งกุศลาอยู่นั่นมันเกิดเรื่องราวของอย่างที่ชาวบ้านตายมาเกิดกับเรา <coughs> มันเป็นเหมือนเข็ม เข็มที่แรกต่อไปเป็นหอกเป็นแหลมเป็นเหลาทิ่มกันอย่างเนี้ย ขัดอก มันขัดอกขึ้นมายิบยับยิบยับเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้นาวะ <coughs> พอเป็นมันเร็วด้วยนะเพราะฉะนั้นเขาจึง2 วันตาย3 วันตายถ้าเลย3 วันไปแล้วไม่ตายรอด ใน1 วัน2 วัน3 วันนี้ตาย เนี่ยโรคอันนี้ <coughs> วันมาก8 ศพ วันน้อยก็3 ศพ เรานะกุศลาตั้งแต่บ่ายจนค่ำจนค่ำทุกวัน แล้วสุดท้ายมันก็มาเป็นในตัวเอง พอเป็นขึ้นมันรวดเร็วด้วยนะพอยิบยับยิบยับเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้วะสักเดี๋ยวหนักขึ้นหนักขึ้นรู้ได้ชัดมันเป็นเหมือนหอกเหมือนเหลาทิ่มแทงประสานกันในหัวอกเราอ้าวแน่ใจแล้วนี่เราเป็นโรคประเภทนี้ นี่ หนีไม่ดีมันจะตายอยู่ในป่าช้าเลยนะ ผมพอ แน่ชัดแล้วเลยบอกประชาชนเขา นี่นะโยมที่นำกันมาเผาเนี่ยได้กุศลาให้ทั้งวันทั้งวันนี่นะวันนี้อาตมาเป็นนามาเป็นในนี้นะเริ่มเป็นเดี๋ยวนี้แต่รุนแรงรวดเร็วให้อาตมาลากลับซะนะว่าอย่าให้อยู่นะเดี๋ยวจะ อาตมาตายแล้วจะไปนิมนต์ใครมากุศลาเล่าพวกท่านทั้งหลายตายก็ยังมากุศลาให้บัดหลวงอาตมาตายใครจะกุศลาให้ล่ะไม่มีนะเขารู้อย่างนั้นเขาก็ให้กลับทันทีเลยนะเพราะเขาเห็นภัย แล้วกลับไป มันขึ้นอย่างรุนแรงด้วยนะนี่แหละ ที่ได้เห็นชัดเจน ขึ้นอย่างรุนแรงเลยไอ้เรื่องกลัวตายเราก็ไม่เคยกลัว เนี่ยที่นี่ มันไม่ปะทะกันตอนที่เจ็บหนักๆที่นี่มีแล้ว มีบอกชัดเจนในใจว่า เวลานี้ทำยังไงจิตของเราก็ยังไม่พ้นเนี่ยถึงจะสูงขนาดไหนก็ยังไม่พ้นถ้าตายนี้จะต้องไปค้าง ค้างก็บอกตรงๆเลยสุทธวาส5 ชั้นชั้นใดชั้นหนึ่ง จะก้าวเข้าสู่นิพพานแต่ยังไม่ถึง นี่โลกอันนี้ มันมา ทำลายซะตอนนี้จึงยังไม่อยากตายและขัดกันอยู่นั่นน่ะความไม่อยากตายคือถ้าตายแล้วไป จะไปค้างกี่วันกี่คืนไม่อยากค้างถ้าถึงนิพพานพ้นกิเลสแล้วตายเมื่อไรได้ทั้งนั้นน่ะว่างั้นเวลานี้รู้ชัดๆในใจเจ้าของว่ายังไม่สิ้น ถึงจะละเอียดขั้นใดก็ยังไม่สิ้นตายแล้วจะไปค้างกี่วันกี่เวลาก็ไม่อยากให้ค้างนะนี่แหละที่นี่ความตายนี่มันเถียงกันทะเลาะกันคือยังไม่อยากตายนั่นแหละตอนที่ไม่อยากตายคือกลัวจะตกค้างไปเกิดนี่บอกชัดๆสุทธวาส5 ชั้น ในชั้นใดๆกำลัง มันเป็นอยู่ในจิตมันรู้ของมันชัดเจนเพราะงั้นจึงยังไม่อยากตายตายนี่ก็จะไปค้างกลางทางไม่ถึงนิพพาน แล้วเถียงกันไปเถียงกันมาสักเดี๋ยวธรรมก็มาเตือนอย่างหนักเลย นี่ท่านมหายุ่งอะไร กับเรื่องการเป็นการตายการเป็นการตายก็เป็นอริยสัจ ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขังมันก็อยู่กับตัวทุกคนท่านก็เคยผ่านทุกขเวทนากับสิ่งเหล่านี้มามากต่อมากแล้วทำไมมากังวลเรื่องความเป็นความตายเป็นก็คือท่านเองตายก็คือท่านเองความรอบคอบในธรรมทั้งหลายให้ผ่านพ้นจากทุกข์ก็คือตัวท่านเองท่านมานอนใจอยู่ในท่านจะพิจารณาเอานี่พิจารณาสินะท่านมายุ่งอะไรกับความเป็นความตายที่ว่าตายแล้วมันจะค้างเนี่ยมันยุ่งกันอยู่ตรงนั้นพอทำมาเตือนเตือนอย่างแรงด้วยนะผึ่งขึ้นมาพอรับความเจ็บนี้ก็หมุนติ้วเลยเรื่องความเป็นความตายไม่ได้กลัวนี่แหละที่นี่ฟาดเข้าทุกขเวทนามันประสานอยู่นี่นะ ตายได้เร็ว นี่พิจารณาเข้าไปนี่ สติปัญญาฟาดกัน อย่างนั้นเอากันเอากันไล่กันไปอยู่ในนั้น สุดท้ายก็ ทุกข์ทั้งหลายที่มันเสียดแทงประสานกันนี้ ด้วยอำนาจของสติปัญญาทุ่มกันเข้าไปทุ่มไปอันนั้นพังลงอันนี้พังลงพังลงว่าจะ6 ทุ่ม พังหมด เรื่องทุกขเวทนาด้วยอำนาจของสติปัญญาเรียกว่าธรรมโอสถ ทุกข์ทั้งหลายขาดสะบั้นไปในเวลานั้นเด็ดขาดใจโล่งหมดเลย พิจารณาถึงขนาดนั้น มีจนแน่ใจว่าที่นี่ไม่ตายนั่น6 ทุ่ม พอทุกขเวทนาที่จะพาให้ตายเร็วถอนตัวออกไปหมด นี่แหละอำนาจของธรรมโอสถพอหมุนลงมานี่ก็ ไล่เบี้ยกับทุกขเวทนากับธาตุกับขันธ์เป็นอะไรเป็นอะไรจนกระทั่งเข้าใจทุกอย่างจิตลงถึงเลยเชียวพอจิตลงถึงถอนขึ้นมานี่ว่างไปหมดโลกธาตุนี่นั่นเห็นไหมล่ะ ทีนี้ไม่ตายนั่นละกลัวตายกลัวตรงนั้นนะพูดสรุปความไม่ต้องหลายเศร้ากลัวตายว่าตายแล้วมันจะค้างค้างนี่จะไม่ค้างที่ไหนแน่ใจบอกว่าค้างในสุทธาวาสชั้นใดชั้นหนึ่งแต่ไม่อยากค้างเพราะไม่ใช่นิพพานนี่แหละที่มันทะเลาะกันอันหนึ่งไม่อยากตาย อันหนึ่งจะอะไรก็แล้วแต่จะเถียงกันอยู่นั่นนะพอทำท่านมาตีเอาแตกอันนี้แล้วก็จิตก็หมุนไปทำปึงพุ่งเลยนั่นมีเรื่องกลัวตายธรรมดาไม่กลัวแต่คราวนั้นกลัวกลัวว่าจะตกค้าง <coughs> ไม่ใช่กลัวว่าจะตกนรกอเวจี <coughs> เพราะการทำความชั่วช้าละมกอะไรนะ กลัวมันจะค้างในสุทธาวาสอวิหาตปาสุรสาสุรสียกนิฐานี่เป็นที่อยู่ของพระอนาคามี ชั้นใดชั้นหนึ่งตามแต่ทำสูงละเอียดเข้าไปก็ขึ้นชั้นสูงเข้าไปนี่ก็อยู่ในระดับ อันนั้นนะชั้นสุทธาวาสในหัวใจดวงนี้มันรู้ชัดๆอย่างนั้น เนี่ยไปยังไงไปถามใครพระพุทธเจ้ายังไม่ถามถามธรรมพระพุทธเจ้าเคารพธรรมนี่รู้ธรรมภายในใจตัวเองว่ายังค้าง เพราะฉะนั้นจึงยังไม่อยากตายฟาดกันตรงนั้นพอทุกข์ขาดสะบั้นไปที่นี่ หายห่วงนั่นนะ มีอยู่ทางนู้น อำเภอบ้านผือซาบอ อันนั้นแหละนี่ที่ว่ายังไม่อยากตายตายแล้วมันจะค้างอย่าไปคิดว่ายังไม่อยากตายตายแล้วมันจะลงนรกไม่ได้ได้อย่างนั้นจมนะ นี่ไม่มีคำว่าตายแล้วลงนรกตายแล้วจะขึ้นสวรรค์ชั้นพรหม ชั้นสุทธาวาสชั้นใดชั้นหนึ่งในระดับนั้นจวนจะก้าวเข้าถึงนิพพานแล้วแต่โรคภัยอันนี้มันมาหมุนจึงได้ทะเลาะกันพอปัดอันนี้ออกแล้วก็พุ่งเลยพิจารณาโรคก็หาย ความกลัวตายที่นี่ไม่มีเลย นี่ เรื่องใจนี่ให้สร้างมันพอเถอะนะ ถ้าสร้างบุญกุศลได้พอยังมีชีวิตอยู่ระลึกถึงความตายไม่มีกลัว กล้าหาญชาญชัยตลอด นี่ด้วยอำนาจความดีถ้าเป็นความชั่วคิดเรื่องชั่วช้าละโมกไม่ได้นะเป็นไฟเผาโหต้องหาอุบายคิดเรื่องอื่นเข้ามากลบให้มันผ่านไปเรื่องราวนี้ผ่านไป แต่สำหรับคนมีบุญแล้ว ไม่ต้องไปคิดให้เสียเวลาเป็นอยู่กับหัวใจรู้กับหัวใจดังที่พูดนี้มา อวดพี่น้องทั้งหลายหรือคำพูดอย่างนี้เราก็ไม่เคยพูดนะ วันนี้เปิดออกให้ชัดเจน พูดถึงว่าจะไปสุทธวาสชั้นใดชั้นหนึ่งนั่นบอกซะก่อนไม่ว่า มาตายเวลานี้มันจะค้างเท่านั้น แต่ไม่ให้ค้างคือไม่อยากค้างจึงไม่ยังไม่อยากตาย ถ้าหากว่าสิ้นกิเลสเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้ได้เลย นี่มันยังจะค้างอยู่จึงไม่อยากตายนี่ที่ว่าไม่อยากตายทะเลาะกันไม่อยากตายก็ไปชั้นไหนสุทธวาส5 ชั้นเป็นที่อยู่ของพระอนาคามีชัดอยู่ในหัวใจนี่แล้วมีแต่จะก้าวเข้าสู่นิพพาน ใกล้แล้วถ้าเป็นบันไดก็จวนจะถึงแล้ว นั่นละ ออกจากนั้นจึงก้าวมา กลับมานี่วัดดอยธรรมเจดีย์จากวัดดอยธรรมเจดีย์ที่ติดปัญหาความสว่างไสวนี่เดือน3เพ็ญเดือน3กุมภา แล้วแบกปัญหานี่ไปนู่น ไปอยู่ทางอำเภอบ้านผือท่าบ่อ ลึกๆนั่นแล้วก็แบกปัญหานี่กลับมาเทกันลงที่นั่นน่ะที่วัดดอยธรรมเจดีย์ของเก่านั่นแหละ ขาดสะบั้นไปเลยนี่เห็นไหมล่ะปัญหาทั้งหลายที่ว่ากลัวมันจะค้างไป เทลงที่วัดดอยธรรมเจดีย์ไม่กลัวว่าค้างที่ตรงไหนนั่น นี่แหละจิตใจถ้าได้สร้างให้พอตัวแล้วไม่มีคำว่ากลัว ตายแล้วจะไปเกิดที่ไหนแน่อยู่ในหัวใจคิดดูที่จะยังไม่ตายมันบอกแล้วว่าจะไปเกิดอยู่ในสุทธวาสชั้นนั้นชั้นนั้นบอกชัดเจนเลย คือไม่ใช่ชี้บอกนะมันจะจักอยู่ในหัวใจ เพราะอำนาจแห่งศีลธรรมที่มีในใจเราแต่มันก็ค้างทางที่ คือ ไปแล้วมันจะไม่ผ่านถึงนิพพานทีเดียวถ้าว่าบริสุทธิ์แล้วถึงนิพพาน แล้วตายเดียวนี้ก็ได้นั่นน่ะ แต่นี้มันยังไม่ถึงมันจะไปรออยู่วันเดียวคืนเดียวไม่อยากรอเพราะมันค้างนี่ที่มันทะเลาะกันเรื่องความเป็นความตายยังไม่อยากตาย พอทำท่าน เตือน มาเตือนเราอย่างผึ่งที่เดียวแล้วทิ้งพวกแล้วซัดกันเลย นั่นโลกก็หายในคืนวันนั้นไง แล้วก็ปัญหาที่ว่านี้ก็มาปรงที่วัดดอยธรรมเจดีย์3 เดือนไปโน่นกลับมานี่มาปรงมันปัญหาที่ว่ายังไม่อยากตาย ตายเมื่อไหร่ได้เท่านั้นที่นี่พอว่าถึงนี่แล้วตรงปัญหานี้แล้วตายเมื่อไหร่ก็ได้อยู่ก็ได้ตายก็ได้มีน้ำหนักเท่ากัน แต่ที่ให้มีน้ำหนักอยู่เวลานี้ก็เกี่ยวข้องกับการช่วยโลกช่วยสงสาร ถ้าตายไปเสียแล้วนี้ประโยชน์ที่จะทำแก่โลกควรจะได้มากน้อยเพียงไรก็ต้องขาดสะบั้นไปตามๆกัน จึงยกให้การความเป็นอยู่มีน้ำหนักมากกว่าการตายไป ตายไปแล้วมันไม่ได้ทำประโยชน์ให้โลกเวลานี้มีชีวิตอยู่ทำประโยชน์ให้โลกจึงยกน้ำหนักให้ทางความเป็นอยู่นี่เสียนี่ให้ท่านทั้งหลายทราบการบำเพ็ญกองการกุศล ตั้งแต่ล้มลุกคลุกคลานมาจิตดวงนี้ตามดูมันตลอดเลย ตั้งแต่มันล้มลุกคลุกคลานไปนั่ง ร้องไห้อยู่บนภูเขาสู้กิเลสไม่ได้ก็เคยเล่าให้พี่น้องหลายฟังนั่นละผูกโกรธผูกแค้นกันมาตั้งแต่นั้นฟาดกันฟาดกันจนทั้งจิตก้าวเข้าถึงขั้นที่ว่า นั่นแหละที่ว่าสุสาวาสห้าชั้นถางกันจนทั้ง ถึงดอยวัดดอยธรรมเจดีย์นั่นแหละคือถึงนิพพานเอาตรงนั้นเลยนะพอถึงวัดดอยธรรมเจดีย์ปัญหาข้อขัดแย้งต่างๆขาดสะบั้นลงไป ทีนี้ตายเมื่อไหร่ก็ได้แหละแต่ก็ยังไม่ตายยังอยู่ชีวิตอยู่บ้างบ้านนี้นะ เนี่ยเป็นที่ภูมิใจพอใจในความเพียรของตนที่ได้บำเพ็ญมามากน้อย ทุ่มลงอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ได้เสียดายพิจารณาย้อนหลังถึงความเพียรตัวเองนี่มันรู้สึกมันขยะขยะนะคือมันความเพียรกล้า ที่จะว่าตรงนั้นตรงนั้นอ่อนแอต่อแท้ไม่มีเลยมีแต่มันผาดโผนผาดโผนผาดโผนจนขยะแขยง ตัวเองจนขยะขยะถ้าอย่างนี้ทำไม่ได้ว่างั้นแต่เวลานั้นมันทำได้ เพราะเรื่องธรรมเป็นสำคัญ แต่ยิ่งอย่างทุกวันนี้แล้วตายเลยทำได้อย่างไร นี่แหละความภาคเพียร ผลแห่งการกระทำด้วยความตะเกียกตะกายมาแสดงที่จิตใจของเราเข้าถึงขั้นจิตใจกับธรรมเป็นอันเดียวกันแล้วเป็นความบริสุทธิ์สุดส่วน ถึงนิพพานทั้งเป็น หรือเป็นธรรมธาตุทั้งเป็นภายในธาตุขันธ์ครองขันธ์อยู่ด้วยความบริสุทธิ์ของใจขันธ์เป็นสมมุติเข้ากันได้กับสมมุติทั่วไปเขาว่าดีดีก็เขาได้เขาว่าชั่วชั่วเขาว่ารักก็รักเขาว่าชังชังแต่อยู่ในวงขันธ์ไม่ได้เข้าถึงธรรมชาติอันนั้นได้เลยนี่เรียกว่าขันธ์ส่วนใดที่เป็นสมมุติมันก็เข้ากันได้สนิทสนมประสานกันได้ธรรมดา ส่วนจิตนั้นเข้าไม่ได้เพราะอันนี้เป็นสมมุติอันนั้นเป็นวิมุตตินี่ให้มันรู้อย่างนั้นเลย ไม่อย่างนั้นไม่ได้เรื่องนะให้พากันไปปฏิบัตินะให้มีข้อคำสัตย์ความจริงจะไหว้พระสวดมนต์ทุกวันทุกคืนไม่ขาดทำบุญตักบาตรทุกเวลาไม่ขาดแต่ข้อใดก็ตามยกเว้นเช่นอย่างการเมาสุราเป็นบ้ามาทั้งวันทั้งคืนให้หยุดว่างั้นทำไมจะหยุดไม่ได้วะ เราเกิดจาก ท้องแม่ของเราเราแม่เอาสุรามากรอกปากเราเหรือ มีแต่ขนมนมเนยอย่างดีๆมากรอกเราตายแล้วไปเหยียบหัวแม่ไปสแตกสุรามันเข้ากันได้ไหมล่ะ เวลาแม่เลี้ยงเรามาเอาสุรามาเลี้ยงไหมเอาแต่ของดีๆมาเลี้ยงนี่เวลาโตขึ้นมาสแตกสุราเหยียบหัวแม่ไปพวกนี้พวกเนรคุณไม่รู้จักบุญจักคุณของพ่อของแม่แต่ว่าอย่างยิ่งแม่นะสำคัญมากนะเหยียบหัวแม่ไปใครสแตกสุราเก่งๆมันเหยียบหัวแม่เก่งให้แม่มาเหยียบหัวมันบ้างสินะแม่มาเหยียบหัวคือยังงดเลยสุราหยุด ไม่กินนั่นแหละให้ที่ยกตอบแทนคุณแม่ให้แม่มาเหยียบหัวเราเราเหยียบหัวแม่มาตั้งแต่วันสแตกสุราเข้าใจไหมล่ะพากันจดจำมาไว้วันนี้ไม่ทราบว่าจะพูดอะไรบ้างนะมันก็หลงลืมไปให้ต่างคนต่างมีความสัตย์ความจริงนะเข้าพรรษาแล้วให้มีขอบเขตบังคับตัวเอง ให้ได้ในพรรษาหนึ่งเรา มีข้อเป็นที่ระลึก ภายในใจของเรามีความสัตย์ความจริงเช่นการทำบุญให้ทานไม่ขาดแม้แต่วันเดียวหรือไหว้พระทั้งเช้าทั้งเย็นไม่ให้ขาด หรือ อะไร ที่จะเป็นประโยชน์แก่ตนซึ่งมันจิตมันจะชอบเอาเป็นเรื่องกิเลสตัดมันให้มันขาดสะบั้นไปเลยเอาธรรมเขาตัดอย่างอื่นตัดไม่ขาดนะ ตัดให้ขาดเวลานี้เราจะสร้างความดีด้วยธรรมไม่ได้สร้างความดีด้วยกิเลสหากันจำนะ วันนี้ก็รู้จะมีเท่านั้น เราก็หลงลืมพี่น้องหลายจำมานะวันพรุ่งนี้ท่านจะรับบาตรแค่ หน้าประตูหน้าวัดนี้ท่านจะปฏิบัติตามธุดงควัตรของท่านต่อไปจะไม่ได้ออกพรรษา ก็มีเท่านั้นแหละแล้วพากันตั้งอกตั้งใจมีคำสัตย์คำจริงไว้ปฏิบัติบังคับตัวเองเพื่อความเป็นคนดีนะ ในพรรษานี้ให้ได้อย่างหนึ่งอย่างใดเป็นที่อบอุ่นในใจนะอย่าให้มีตั้งแต่ความเหลวแหลกแหวกแนวมันจะไฟเผาเราอยู่ในโลกนี้ก็เผาตายไปไปเผาในเมืองผียิ่งแล้วนะ เอาเท่านั้นแหละนะจบพอ แล้วจากนี้ก็ให้พรนะหมดจะให้พรให้พร ให้พร อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังภาลัง